โอ้ย ขายเครื่องสำอางบ้านหลังนี้อยู่บ่เนาะอันอับป๋าจ๋า
เอา
ป๋าอยู่บ่ค่ะนี่ อันต้องการใส่เครื่องสำอางบ่ค่ะหึหรือป๋าเครื่องสำอางหนูน่ะ
เครื่องสำอางอีหยังแน่ล่ะ
อุ้ยบ่อึดบ่อยาก
อีหล่า
หนูอืมป๋าใส่บ่นี่ใส่เครื่องสำอาง
ก็ใส่อยู่ป๋าก็ใส่อยู่ เอา
ใส่แต่เครื่องสำอางบ่ค่ะ
ขายอีหยังกันแน่เดี๋ยวนี้
โอ้ยป๋าก็เลยเนาะโอ้หนูลืมตัวตัวนี้
เอา
หนูลืมตัว
อีนี่แม่
ป๋าคือว่าตอนเนี้ยโปรโมชั่นของน้ำหอมน่ะ เขาออกมาใหม่ หนูว่าป๋าต้องการใส่บ่ก็ยังว่า
มีบ่อันหอมรุ่นใหม่หอม
อุ้ย หอมรุ่นใหม่เลยค่ะ
ป๋าหอมๆเลย
ป๋าต้องหอมอยู่แล้วล่ะ ดูก็แต่หนูก็ได้ หนูดูสิ
โอ้ย
เซ็กซี่บ่ค่ะ
อย่าสวีทสวาดไหลถอ
โอ้ยหนูก็โชว์เนาะป๋า
มาขายหยังกันแน่เดี๋ยวนี้เฮ้อ
ขายสุดยอด
ไปขายแล้วซะไป
โอ้ยป๋า ใจเย็นๆหนู หนูเป็นสายแบบนี้แหละป๋าดูเซ็กซี่ป่ะป๋าว่า
สั่นแล้ว คือบ่ไปขายข้างนอกให้มันจบซะก่อนจะมาฮอด
โอ้ย ป๋านี่เบิ่งก็ดูพี่
เออ
ของดีๆ ทั้งนั้นป๋า
ใส่
นี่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 ของดีๆป๋าคือตอนนี้น่ะ
โอ้
เขาโปรโมชั่นเด้ป๋าหนูน่ะ ขายมากะหลายหม่องแล้ว อันเบิ่งหนูใส่น้ำหอมป๋าหอมเบิ่งหนูก็ได้หนูหอมมาป๋า
อย่าเฮ็ดจังซั่นเถอะอย่าเฮ็ดจังซั่นเถอะ
ห่วย ห่วยป๋าคิดอีหยังบ่นี่ป๋ามีความต้องการอีหยังบ่
มีอยู่น่ะแต่ว่าอย่าเฮ็ดจังซี่
ห่วยป๋าก็ดมเบิ่งเพียงนี่
โอ้ย
ช่องเออข้อหนูโอ๊ย
ยายป๋าดมเถอะ
โอ้ยป๋า
ป๋าเฮ็ดบ่ได้ป๋าเข้าวัดฟังธรรมอยู่
โอ้ป๋าธรรมะบอกค่ะ อุ้ยหนูขอโทษเด้อป๋า
มึงอย่าหมุนหลายโอ้ยมึงเฮ็ดดีๆเนี่ย
ป๋า
มึงเอาอีหยังหยัดใส่แน่น่ะน่ะ
อุ้ยของแท้เด้อป๋านี่
มันไม่บ่แม่นดอก
ป๋าดูสิ
โอ้ย
ป๋านี่ ชอบยั่วหนูเด้อป๋า
อีหล่าอย่าเฮ็ด
ป๋าจะจับหนูนะที่หลังนะ
เอา
คันป๋าจับอะหนูบ่คิดบ่ให้เลวนะ
มึงอย่ามาเต้นใส่ป๋าแม่
ป๋าบ่
ขายดีๆคือคนอื่นเขาบ่ได้ติ
ป๋าจะจับของหนูนะเพราะว่าของหนูอะหนูก็หาเงินเรียนพร้อมในป่า
บ่ได้จับดอก โอ้ยยังเรียนอยู่ติ
เรียนอยู่
รุ่นนี้ยังเรียนอยู่ติ
เรียนกศน
โอ้
บ่ได้เรียนนานดอก
กศน
หนูเรียนกศนป่า
ผู้ใดไปส่งล่ะเรียนกศน
หนูก็ไปเองนะหนูก็ไปกับบ่เป็นธรรมดาเด้ป่าเขาให้เป็นหัวหน้าห้องพุ่นเด้
มึงอย่าหมุนหลายกูวิน
ป๋าป๋าหนูเป็น
โอ้ยจะมึงเอาอย่างใส่อีหล่าเอ้ย
หนูป๋า หนูเรียนกศนอันหนูก็ต้องการค่าเทอมอยู่ตอนนี้กับคือคือว่าค่าเทอมหนูก็มาเรียนกศนก็บ่หลายดอกป๋าซอยหนูได้บ่
โอ้
ป๋า
ยใหญ่ซอยเถอะอีหล่าเอ้ย
พิจารณาหนูเนี่ย
โอ้ย
โอ๊ย
ไปไปไปขายหม้องอื่นให้มันแล้วซะ
ป๋าบ่ต้องการอีหลีบ่ค่ะ
บ่ต้องการดอกมึงมาเฮ็ดจังเสียเฮ้ยหนีนี่ไปขายหม้องอื่นพุ่นน่ะหมุนหน้าหมุนหลังอยู่
งามปานนี้ก็มึงบ่เอาอยู่
ไปไป